สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแกงป่ากันดีกว่าค่ะ แกงป่าปลาอินทรีชิ้นใหญ่ๆเลยนี่ค่ะ มีไข่ด้วย ก็ไม่ยากนะคะ เมื่อเรามีเนื้อปลาแล้วนะคะ ก็ใช้เครื่องแกงสำเร็จรูปนะคะ แกงป่า แกงเผ็ด แกง ได้หมดแล้วแต่คนชอบนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ ใส่น้ำแค่พอขลุกขลิกพอ อืม น่ากินไหมคะ ดูไข่ปลา ดูไข่ปลา โอ้ ซูมให้ใกล้ก็ไม่ได้ ดูค่ะ ดูค่ะ นี่นะคะ เครื่องที่จะต้องใส่ ก็มีมะเขือนะคะ มะเขือเปราะอ่อนๆเลยนะคะ พริกแดงนะคะ พริกไทย กระชายนะคะ ใส่ลงไปเลย เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ